อัปเดตครับ อัปเดต น้ำท่วมแล้วนะครับ อันนี้ฝั่งโกบอนครับ ฝั่งโกบอนเฮาส์มหาสารคาม น้ำล้นถนนแล้ว เฟียดแล้ว สดๆ อัปเดตจากด้านหน้านะครับ อันนี้โป่งดงๆ เลย ว้าว
ข้ามน้ำท่วม
สารคามน้ำบ่ต้อง แต่ว่าตอนนี้ต้องแล้ว
ฝั่ง
นี่
คุณเดินฟันทะเล
ซุ่มกินเย็นแล้ว เฮ้ย ฝั่งนี้ฝั่งโกบอนวะ ปานทะเลมันบ่
เดี๋ยว
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
หนูก็ถ่าย
อ๋อ ออกด้านหน้า ด้านหน้า เอาดูด้านหน้า
ไอ้เหี้ยถ่ายกัน
ดูน้ำโค้ง
โอ้ ครับเดี๋ยว
ฝั่งโกบอน ขับขี่มอเตอร์ไซค์โปรดระมัดระวังนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้ช่องทางจราจรเส้นสารกลางมาหน้าโกบอน ต้องระมัดระวัง โอ้ นี่รถ
รถขาลังตาดับเลย
สงสัยเพิ่นลงใส่น้ำหลาย โอเค ให้ระมัดระวังครับ